สวัสดีนะคะนักเรียน เรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในเรื่องการเรียนการสอนวิชาศิลปะนะคะ ทัศนศิลป์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนวาดภาพรูปนกเป็ดน้ำนะคะ Draw picture of teal. อุปกรณ์ในการทำงานนะคะ ได้แก่กระดาษ A4 ดินสอสำหรับสเก็ตภาพนะคะยางลบ ปากกาสำหรับตัดเส้นนะคะ และสีไม้ Vocabulary คำศัพท์ในบทเรียน Teal นกเป็ดน้ำ Curved line เส้นโค้ง Diagonal line เส้นเฉียง เส้นทแยง Oval shape วงรี Wings ปีก ไปนะคะคำสั่งหรือคำชี้แจง Introduction. Draw picture of teals. Then use a ballpoint pen to design the pattern on the pictures. ให้นักเรียนวาดภาพลายเส้นรูปนกเป็ดน้ำนะคะ มากกว่า1ตัว พร้อมทั้งใส่ลวดลายเส้นปากกาตามตัวอย่าง
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ เป็นภาพ teals นะคะ นกเป็ดน้ำ เรามาดูนะคะ step ในการวาดนกเป็ดน้ำนะคะ Draw picture teal step by step นะคะ ภาพนี้จะเริ่มจาก oval shape นะคะ ก็คือวงรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลำตัวนะคะ ส่วนหัวจะเป็น oval shape นะคะ ล่าง oval shape นะคะ วงรี หัวนะคะเป็น oval shape มีปากนิดหน่อยนะคะ ต่อไปปากค่ะเป็น curve line นะคะ ตา circle เวลาเราวาดเราทำให้เสร็จเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนหางนะคะเป็น diagonal นะคะ เส้นเฉียง หางนะคะ เสร็จแล้วมีนะคะ zigzag line นะคะ ประกอบเป็นส่วนหางนะคะ เห็นไหมคะ oval shape ส่วนลำตัว oval shape ส่วนหัว และหางเป็นเส้นเฉียงเส้นทแยงนะคะ หรือ diagonal นะคะ ต่อมาปีกค่ะ เป็น curve line นะคะ curve line เล็กๆ แล้วก็ curve line ยาวๆนะคะ นกตัวนี้สยายปีกนะคะกำลังบินนั่นเองนะคะทำสองข้างค่ะนักเรียนทำสองข้างนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นปีกจะเป็นลักษณะเส้น curve line หรือ zigzag line นะคะ แบบ TT นะคะ ดูนะคะ เป็นลักษณะของปีกนะคะ นักเรียนใส่แบบนี้ หนึ่งข้างนะคะ ทำอย่างนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งของปีกนะคะ เป็น curve line หรือจะเป็น zigzag line นะคะแบบทีๆเป็นส่วนของปีก เรียบร้อยแล้วนะคะ1ตัว นะคะต่อมานะคะครูจะวาดหลายๆตัวทับซ้อนกันนะคะนักเรียน นกตัวนี้บินทะยานขึ้นสู่ที่สูงหรือขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะดูตัวต่อไปนะคะครูจะวาดซ้อนไว้ด้านหลัง เริ่มจาก oval shape นะคะวงรี เหมือนเดิมนะคะ ปาก นะคะ หางนักเรียนเวลาที่ภาพซ้อนกันเนี่ย มันจะมีลักษณะทับซ้อนนะคะบางตัวเนี่ยอยู่ด้านหน้า บางตัวนะคะอยู่ด้านหลังฉะนั้นการวาดภาพแบบทับซ้อนกันเนี่ย จะทำให้ภาพดูมีมิตินะคะ มาส่วนปีกนะคะเหมือนเดิม โค้งสองฝั่ง นะคะ นะคะครูจะทำให้ดูช้าๆเสร็จแล้วใส่เส้นด้านล่างของปีกนะคะอย่างที่ครูพูดไปแล้วก็คือ เป็น zigzag line หรือจะเป็น curve line แบบทีๆนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของปีกเป็นลักษณะของขนนะคะ เพราะว่านกบินอยู่เราจะเห็นว่าปีกกางทั้งสองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ซ้อนอยู่ด้านหลังนะคะตัวต่อไปค่ะวาดเหมือนเดิม oval shape ค่ะ ซ้อนไปข้างหลังนะคะ ต่อมานะคะเราสามารถวาดเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เป็นด้านล่างบ้างก็ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ oval shape ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังไปอีกนะคะ ค่ะ ขอเพิ่มอีกสักตัวนะคะเพราะว่า วาดไม่ยากนะคะเป็น oval shape ซะส่วนใหญ่ เรียนอันนี้เป็นตัวอย่างการวาดภาพแบบซ้อนกันนะคะ ซ้อนอยู่ด้านหลัง เรียบร้อยแล้วค่ะภาพทิลนะคะนกเป็ดน้ำค่ะ ต่อมานะคะครูจะใส่ลวดลายเพื่อเพิ่ม นะคะความสวยงามให้กับนกนะคะดูตรงปีกนะคะนักเรียนสามารถใส่ได้นะคะแบบนี้เป็นเส้นขน นะคะตกแต่งได้ค่ะในภาพนะคะ ให้เราเห็น นะคะเป็นลักษณะของ เส้นนะคะเราใช้เส้น curve line นั่นเองค่ะเส้นโค้ง นะคะพอเราใส่นักเรียนจะสังเกตว่าตัวที่ใส่กับตัวที่เราไม่ใส่นะคะ จะมีความละเอียดแตกต่างกันนะคะนี่คุณครูเติมปาก นะคะเพื่อเน้นค่ะ ใส่ทุกตัวเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราใส่ลวดลายไปที่ปีกของนกนะคะ curve line โอเคค่ะตอนนี้เราได้นะคะ ปีกของนกเรียบร้อยแล้วต่อมานะคะขอ เพิ่มเติมน้ำหนักในส่วนที่เป็นปากนะคะนักเรียนสามารถใช้ปากกานะคะ ลงให้เห็นความเข้มของ ปากของนกนะคะ เพื่อเพิ่มน้ำหนักที่ชัดเจนนะคะตัวไหนอยู่ด้านหลังเรามองไม่เห็นเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถามว่าที่ตัวของนกใส่ได้ไหมนะคะ ใส่ได้นะคะนักเรียน เป็นลักษณะเป็น zigzag line หรือ curve line แบบถี่ๆนะคะ คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ใส่ลงไปแบบนี้นะคะตกแต่งไปที่ตัวของนกค่ะ เป็นการเพิ่มนะคะ ลิ้นเหนี่ยลายเส้นนะคะคำนี้อย่าลืม เอาละค่ะตอนนี้ภาพของเราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ นกเป็ดน้ำค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับภาพรูปนกเป็ดน้ำนักเรียนคงวาดกันได้นะคะ และเมื่อนักเรียนวาดได้แล้วนะคะให้นักเรียนวาดมากกว่า1ภาพนะคะพร้อมทั้งตกแต่งผลงานให้สวยงามตามจินตนาการของนักเรียนได้นะคะและถ้ามีเวลาว่างนักเรียนสามารถระบายสีให้ภาพของนักเรียนมีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมและตรวจให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้และกลับมาพบกันใหม่ในภาพต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ